สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cozy Cafe Talks นะคะ คลิปวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะ นั่นก็คือ SATS หรือ State Akin to Sleep ค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเทคนิคนี้มาก่อนนะคะ หรือยังไม่รู้ว่าจะนำไปใช้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาอธิบายแล้วก็มาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดกันค่ะ SATS คืออะไร จริงๆ แล้ว SATS คือการนำตัวเองเข้าสู่ภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นค่ะ เพื่อที่จะให้จิตใต้สำนึกของเราพร้อมรับข้อมูลใหม่ได้มากขึ้น ซึ่งเป็นช่วงที่สมองผ่อนคลายแต่ยังคงตื่นตัวอยู่ แล้วเราจะใช้ยังไงล่ะ วิธีการใช้ SATS ง่ายมากๆเลยค่ะ เริ่มจากการหาที่นั่งสบายๆ หรือนอนราบ จากนั้นค่อยๆ ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจให้เข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลายค่ะ คล้ายกับตอนที่เรากำลังจะหลับเลย ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้จิตใจของเราเข้าสู่ช่วงครึ่งหลับครึ่งตื่นค่ะ เมื่อเราเริ่มรู้สึกผ่อนคลายแล้ว ให้เริ่มต้นการใช้เทคนิค SATS ค่ะ โดยการจินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ลองนึกภาพสถานการณ์ที่คุณประสบความสำเร็จหรือได้สิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจนค่ะ เช่น คุณอาจจะลองนึกภาพตัวเองประสบความสำเร็จในงานที่ทำ หรือเห็นตัวเองในสถานที่ที่คุณต้องการไปค่ะ โดยในช่วงเวลานี้นะคะ ให้มุ่งเน้นไปที่การสร้างความรู้สึกให้สมจริงมากที่สุด พยายามสัมผัสถึงอารมณ์และความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงในจินตนาการของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ ความพึงพอใจ หรือความรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ สุดท้ายก็ทำซ้ำขั้นตอนนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ การทำแบบนี้จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณเริ่มรับรู้แล้วเริ่มนำสิ่งที่คุณต้องการเข้าสู่ชีวิตจริงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วการทำแบบนี้ก่อนนอนจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดเลยค่ะ เพราะตอนนั้นจิตใจของเราจะเปิดรับข้อมูลได้ดีค่ะ การใช้เทคนิค SATS นะคะ ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ แล้วก็ความเชื่อมั่นในกระบวนการค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพื่อให้เห็นผล แต่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากจะแนะนำทุกคนนอกจากที่เราคิดแล้วเนี่ย เราก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะ โดยการลงมือทำของเรานะคะ จะทำด้วยความสุขแล้วก็ความสนุกไปกับมันนะคะ หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์แล้วช่วยให้ทุกคนบรรลุเป้าหมายที่ทุกคนต้องการได้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ